โอ้ปลายขุด ตัวแรกตัวแรก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาลองตกปลาบ่อนี่เบิ่งครับน้อง พอดีเพิ่นให้มาเทสปลา ดูปลาหมอคางดำเต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยปลาหมอคางดำ บ่อนี้ไม่ได้เปิดตก2 ปีแล้วพี่น้อง ก็ให้มาลองดูว่ามีปลาไหม มีปลาอะไรมั่ง บริเวณบ่อก็กว้างอยู่นะ กี่ไร่กันไม่รู้ 30 ถึง 40 ไร่เลยมั้ง 30 ไร่ได้อยู่หรอก โอเค เดี๋ยวเตรียมของกันครับ นู่นน่ะหน้าประตูพอแล้วครับ อันนี้ในคลองเลยพี่น้องเนี่ย บ่อติดคลอง ลูกปลาหมอคางดำเพียบ ยังกระปวก เต็มเลยครับ มีแต่ลูกปลาหมอคางดำล้วนๆเลย ป่าไปหมดแล้วครับ ดูดูดูไปครับพี่น้องดูเลยครับ เดี๋ยวลองตกปลาใหญ่ดูก่อน มีนะครับปลาสากเมื่อกี้กระโดดอยู่นู้น กระโดดไล่ลูกปลา2 ปีแล้วเนาะบ่ได้ลากอวนบ่ได้เบิดให้ผู้ใดตก มันก็บ่ได้ลงตะข่ายพร้อมก็ว่ามา เดี๋ยวจะลองดู OSP ซื้อมาใหม่ เผื่อมีปลาสากหรือกระพงใหญ่ แต่ว่าผมตกปลาใหญ่ไม่ค่อยหมานนะพี่น้อง ปลาเล็กค่อนชั่วหน่อยหาที่ตีกัน จริงๆมันต้องเดินตามฝูงปลาครับ เพราะว่าปลาสากมันต้องไล่ลูกปลาอยู่แล้ว แต่ว่ามันบ่อมันกว้าง ไปลุยกัน บ่อปูด้วยครับพี่น้องเพิ่นเลี้ยงปูอ่ะหมายแรกตกปลาใหญ่ความอดทนผมมันไม่ค่อยมี <laughs> ถ้าบ่กินนะผมก็เศร้าหลุดเหยื่อก็จมทำไมเหยื่อตัวนี้มันจม OSP จมคันก็คันใหม่ ตั้งแต่ซื้อมาไม่ได้อัดปลาใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเอ๊ะทำไมเหยื่อมันจมเหยื่อจม OSP จมน้ำมันเคยมีอยู่บ่ครับ โอ้ยพี่จมน้ำพี่น้อง บ่เคยเห็น น้องเดี๋ยวจะลองตกปลาหน่อยดูครับ แต่ว่าน้ำลึกมากนะประตูน้ำเนี่ย โอ้ปลายังล่ะ ดิ้นแห้งเนี่ย โอ้ โอ้ คุด โอ้โห ปลาคุด ตัวแรกตัวแรกคุดมาเลย ขุด ขุดใหญ่ ขุดใหญ่ ตัวสวยเลยพี่น้อง คุด ตัวแรก ตัวแรก โอ้ ใส่ถุงมือตกปลามันก็เบ็ดเกาะ เอา มึงใส่ได้ถอดถุงมือแล้วเนี่ย โอ้ย <laughs> เบ็ดเกาะถุงมือเซลสาดกันบัดนี้ <laughs> จังไดบัดนี้ อีกครั้งก็เกาะปากปลา อีกครั้งก็เกาะมือ ปลากัด เดี๋ยวๆๆ โอ้ ตาย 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 เนี่ย เอาเบ็ดออกก่อนพี่น้อง ไป เอาถัง เอาถัง โอ้ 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 ขาด ว้า ปลายังบ่ฮู้ ตัวใหญ่มากเลย ขาดหมดเลย เบ็ดโคนตัวที่สองครับ เฮ้ย กล้องผมมีปัญหาด้วยเนี่ย กดวิดีโอไว้มันดับเฉยไหม ย้อนแสงนะพี่น้องเนาะ ตะวันกำลังขึ้น ปลากินเบ็ดช้าครับ แต่ว่ามีตัวชัวร์ ตอดหน่อยเก็บครับไปทอด คันโกงแล้ว คันโกงแล้ว โอ้โห ดูพี่น้อง ไอ้คุดหนึ่งปูสองนี่ตัวน้อยลงไปละ ตัวใหญ่ปูตัวใหญ่ มันกัดอันปูตัวน้อยมันขวดไว้เลย โอเคครับ ปูเนี่ยบ่เอาได้พี่น้องเด้อปล่อยคืนครับ เพราะเป็นบ่อปูเขา มันต้องปล่อยคืนครับห้ามเอาได้ครับ สองคัน ปลาน้อย อีขุดหน่อย นี่ตอดหน่อย มาแล้วครับ ปลาทู สวยๆ ครับพี่น้องตอนนี้ผมมานั่งท้ายบ่อครับ ประตูหน้ามันเงียบครับ มานั่งท้ายบ่อย่นไปกินเลยนี่จะปลาอย่างพุ่น โอ้ พันกันพันกัน พันกัน หนักอยู่ โอ้ยตอด ตอดใหญ่ ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย3 นิ้วได้นะ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยดี แต่ว่าหน้าบางท่านก็ว่าเอาเด้ออีตอนเนี่ยแต่ว่าผมเอาครับ ผมว่า เวลาเราไปทำอาหารหรือต้มยำเนี่ยเนื้อมันอร่อยดีเนื้อมันแข็งๆอร่อยมันปลาทูอ่ะ เอาอีกแล้วบ่เอาอีกแล้วบ่ โอ้คือหนักแค่บัดนี้ ว่าอย่างน้อยนี่ โอ้ โอ้หนักอยู่หนักอยู่ โอ้ตอดเช่นเดิม แต่ว่าตัวใหญ่มาก โอ้โห ดูครับตัวปลาครับ สุดยอด ตอด หลุดอีกบ่บาดเนี่ยฮะ หลุดอีกบ่ โอ้ย หนัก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  หนัก มันค่อยๆครับถ้าเร็วๆมันหลุดนั่น หลุดอีกแล้ว โอ้ย เอา อยู่ไหม โอ้ มันคือปลาอะไรครับ หรือว่าอีตอดเหมือนเดิม ค่อยๆดีกว่าเสียดาย โอ้อีตอดใหญ่ นี่ ตอดใหญ่ครับ มาตกปลาเห็ดโคนเจอแต่ปลาโนรี ตอนนี้ฝนมืดมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วครับ อยู่บ่ได้แล้วเดี๋ยวออกบ่อบ่ได้ นี่นะครับผลงานผมพี่น้อง นี่แต่อีตอด แต่มันตัวใหญ่เด้เนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ได้ยินแล้วจัก2 โล 3 โล โอเคครับบ่ได้ทายดุนบ่ได้ตกดุนแล้วพี่น้องก็เลยมา ลองเบิ่งครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับแต่ว่าหมานได้ตอดเห็ดคนเจอ2 ตัวกับอีกคน2 ตัวขาดไป1 ตัว ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ